เอ้ากัดใจเลยเห็ดนี่ชอบจริงๆให้แม่ซื้อมาอีกนะเห็ดน่ะใช่ไหม ใช่ไหมเห็ดน่ะเฮ้ยมันอร่อยมากครับ อืมอร่อยมากครับอืม เมามันเลยเนี่ยเมามันเลย อืมเดี๋ยวเหงือกแข็งแรงฟันแข็งแรงเนอะ จ๊ะเอ๊ะ ไอ้อ้วน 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 ไอ้อ้วนกินเห็ดอร่อยทุกวันเลย กินเห็ดชอบมากเลย อ่าเก๋นาย Leon ตืดระวังระวังตกตกท่อตกท่อ
หลบหลบเมื่อกี้
Leon จ้าเอ อ่าเนี่ยถ่ายหนูแล้วไง อ่ะบอสพี่บอสเข็นน้องไปดีๆเข็นเดี๋ยวให้หลับเลย เข็นให้หลับเลยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
ชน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 ปีด
ตึ้ง
ของเขานี่เนาะ
บอสเก่งไหม บินมาแล้ว Leon Leon บินมาแล้วตุ๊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 วู้ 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 จะจับเครื่องบินจะจะเอาตุ๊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  ตุ๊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  ตุ๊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 
เราไป แดงด้วยกันไหม เกไปดูรักเลยเกไปดูรักเลย
เครื่องบิน ปู
เกฆ่ามันไม่ได้หรอก
ปู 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 เออ
เพิ่งมาแล้วล้าเลยตีมเลย โดนบังคับค่ะทุกคนโดนบังคับ
ยอน ยอน ยอนชอบเปล่า ยอน อ่ะถ่ายยายมั่งถ่ายยายมั่ง เห็นรอบบ้าน เอาละ เดี๋ยวไม่พิมพ์รอบ พอละ ส่งไปเลย